เมื่อเดือนมีนาคมปี 2563 2 ปีก่อนมีเหตุการณ์ปะทุครั้งล่าสุด แล้วก็ภูเขาไฟลูกนี้ได้พ่นเถ้าถ่านขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นระยะทางสูงประมาณ 6,000 เมตรครับ
เรียกว่าเป็นหลากหลายรูปแบบของภัยธรรมชาติเลยนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแล้วก็ส่งผลกระทบหนักกันพอสมควรเลยทีเดียวในหลากหลายประเทศด้วยกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะกลับมาในช่วงหน้าติดตามผลของการทดสอบนะคะภูมิคุ้มกันที่มีในร่างกายสำหรับผู้ที่เคยปลูกฝีดาษนะคะหรือว่าปลูกฝีมาก่อนผลปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่พบว่ามีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อฝีดาษลิงทั้งสองสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทยเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามประเด็นนี้เพิ่มเติมกันต่อค่ะ
สินค้าจากเกษตรกรไทยคุณภาพดีที่แมคโคร แมคโคร มุ่งมั่นในการสนับสนุนเกษตรกรไทย เป็นช่องทางการกระจายผัก ผลไม้ สินค้าเกษตรคุณภาพดี จากเกษตรกรทั่วประเทศ ผ่านสาขาแมคโครและออนไลน์ พร้อมตอกย้ำการเป็นหนึ่งในผู้นำอาหารสดมาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับการพัฒนาแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ให้กับเกษตรกรและผู้ผลิตรายย่อย มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน แมคโคร มุ่งมั่นเคียงข้างเกษตรกรไทย
ดูแลสุขภาพให้ดีในทุกๆวัน นัด4ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีนัด4จาก
Mega We Care.
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่15 นาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
อยากสนุกข้างนอกแต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใสเรียบเนียนใน 7 วันให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
วันนี้ไม่มัดผมแล้วปล่อยผมไปเลยจะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน3ส่วนผสมทรงคุณค่ารวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวยจัดทรงง่ายหอมนานผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
ใหม่วอลไบส์ไทม์ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความสนุกกัน อร่อยกับไอศครีมวานิลาและคาราเมลเคลือบช็อกโกแลตพร้อมถั่วกรุบกรอบใหม่วอลไบส์ไทม์แล้วแก๊งคุณล่ะแชร์ยังไง
อำนาจของอิสตรี
นางเป็นภรรยาของใครกัน
เมียของอู่ต้าหลังยังไงนะ
แม่นางคนนี้ช่างล้ำค่าดันไปอยู่ในป่าขี้เรือนเสียได้
ยั่วยวนกิเลสชายโชด
น้องสามีของแม่นางคนนี้วีรบุรุษฆ่าพยัคฆ์อันตรายมากนะ
จะใช้วิธีอะไรก็ได้ ขอแค่ทำให้หัวหน้าอู่แห่งศาลว่าการไปจากตำบลเซี่ยนหยางสักพักหนึ่ง
ลงมือก่อคดีฆาตกรรม
ข้าก็แค่อยากเปลี่ยนโชคชะตาข้าผิดด้วยหรือไง
เมื่อกฎหมายไม่อาจจัดการ
จะตายอยู่แล้วแต่ยังไม่สำนึกเอาชีวิตท่านพี่ข้าคืนมา
คมดาบจึงต้องทวงคืนยุติธรรม
ไปตัดหัวหมูสนมาให้ข้าได้ข้าให้100 ตำลึงทองเลย
ศึกนองเลือดหอสิงโตวันเสาร์ที่10กันยายน 20 นาฬิกาที่ True Chinese Mall True Vision ช่อง 140 และ 225
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โทร 02 700 8000 กด 3
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน
มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้ คุณล็อกได้ดังใจ
ด้วยเรโซนา Triple Lock Protection ล็อกความแห้งสบาย ล็อกความสดชื่น ช่วยลดเหงื่อและระงับกลิ่นกาย ล็อกความหอมยาวนานตลอดวันเรโซนาล็อก ล็อก ล็อก Active เบอร์ไหนก็รอดเรโซนาล็อก
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผง ใส่ใจต่อโลกเต็มที่
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
ทำต้มยำมันต้องปรุงใส่อีกอีกอีก
ไม่โดนอ่ะ ต้องคนอร์ต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำ ไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
สนับสนุนโดยจะวิตามินซีหรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์
ยางโอตานิ ยางที่ทำให้คนในครอบครัวใช้ มั่นใจใช้ยางโอตานิ
กลับมาติดตามข่าวค่ำกันต่อนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ในทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้นำผู้ที่เคยฉีดวัคซีนฝีดาษหรือว่าเคยปลูกฝีมาก่อนในอดีตนะคะ มาทดสอบค่ะ เพื่อที่จะดูซิว่าจะยังพอมีภูมิคุ้มกันต่อ